Yeah.
Heja Mora! Heja Mora! Heja Mora!
เชียร์ฮอกกี้ กองเชียร์ กองเชียร์มันเชียร์ฮอกกี้ที่บ้าน ถ้าไปสถานที่จริงนี่ว้าวสุดยอดเลย Om vi går så ยูลิน bara dansa พูดละพูดละพูดละเงินอะกองเชียร์อย่างดีเลย โอ้ Dansa โอ้ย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  ถ้าไปสถานที่จริงนี่จัสมินจะเห็นอะไรนะ เห็น ดอกแกยังเกาะ เกลินวัน
ฮอกกี้
ดอกแกไหน
Eller
สมาบริบูมป่ะ
Drake. Ja.
เนาะเกลิน มันจะเป็นตัวเขียวๆเดินการ์ตูนอ่ะจัสมินจำได้ไหม
จำได้
<laughs> กองเชียร์นี่สุดยอดเลย อ๋อ อ๋อ Vi kan gå titta
På söndag.
om de spelar i
På söndag.
Mora Söndag.
Klockan 15. Maybe good time for this.
อ่าฮะ ว้าว söndag klockan 15 เลยโอ้ยไปไหมจัสมิน
ไป
<laughs> ไปไหมจูลีน ไป <laughs> พี่จัสมินเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง En gång จัสมินออกมามา
ไหนไม่แก้
อ๋อ vi kan gå bara en gång mamma och Jasmin ja.
En gång bara.
เอ็นลาวินไม่มองนะ
Om vi går ยูลีน första gången
Mm.
ถ้าไปสถานที่จริงนี่แบบว่ามันจะสนุกมากนะคะ เราจะไปสถานที่จริงใช่ไหมจัสมิน อ่ะซ้อมตบมือเร็วๆค่ะตบมือจังไหน
Oj.
อยู่บ้านเบาๆชนแก้ว
Sangel.
โอ้ยชนแก้
Sangel.
วจูเลียนจูเลียนพวนวันสบายสบายอยู่บ้านดูฮอกกี้ค่ะ
Sangel.